ข้าวตรงนี้บ่น่าล้มเลย ดันมาล้ม <coughs> เช้ามาก็เจ็บคอ จักเป็นอะไร สายมาก็บ่เป็นไร ดูข้าว รวงข้าวนี่พ่อแม่เอ้ย รวงดีแท้ๆ แต่ราคานี่สิ จะบ่มีใครช่วยอะไรเลยหรือ ประเทศไทยนี่ เวลาของเขานะแพงเอา แพงเอา อะไรก็แพง ข้าวถังหนึ่งก็ตก 400 แล้ว น้ำมันก็ 60 บาทแล้ว ขวดหนึ่งก็ได้ เวลาข้าวเราถูกยิ่งกว่าข้าวไก่ <coughs> ข้าวมะลิ 105 ซ้ำ ข้าวไก่ยังไปซื้อเขากิโลนึงตั้ง 12 บาท นี่ข้าวเราจะบ่ถึงเนี่ย โอ้ย ตาย ตาย บ่ช่วยอะไรเลย ช่วยแต่ต่างประเทศ เอาแต่คนอื่น คนไทยด้วยกันบ่ช่วย ประเทศไทยอย่างนี้ก็มี ดูที่ข้าวอะ นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ บ่มาแหกตาดูมั่ง ราษฎรเป็นยังไง <coughs>